สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย Attack on Titan ฉบับ Live Action จะมีทั้งหมด สอง ภาค และมีอีกหนึ่งภาคที่เป็นแบบซีรีส์ โดยในวันนี้ผมได้ทำคลิปจัดเรียงไทม์ไลน์ลำดับเหตุการณ์ต่างๆของทั้ง สาม ภาค ให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันมากขึ้น กับผ่าพิภพไททัน Live Action และภาคสัญญาณการตอบโต้ เรื่องราวจะสนุกสุดมัน และตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ หนึ่งร้อย ปีก่อนมีอสูรปรากฏตัว มันคือยักษ์ไททัน มันเขมือบมนุษย์ และทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า กลุ่มคนที่เหลือรอด หลบหนีและสร้างกำแพงสูงเฉียดฟ้า ปิดล้อมถึง สาม ชั้น เพื่อป้องกันยักษ์ไททัน แม้กำแพงจะยืนหยัดมานานกว่า หนึ่งร้อย ปี แต่ใครจะไปรู้ มันอาจพังลงมาเมื่อไหร่ก็ได้ และสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น จู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหว จนกำแพงสั่นสะเทือน พร้อมกับร่างของอสูรกายยักษ์ ไม่เคยมีบันทึกว่ามีการพบเห็นไททันที่ใหญ่ยักษ์ขนาดนี้ มันคือคอลอสโซไททัน ตัวมันใหญ่กว่ากำแพง มันใช้เท้าเตะกำแพงจนทะลุ เศษกำแพงกระจัดกระจายเต็มท้องฟ้า อย่างกับอุกกาบาตตกยังไงอย่างนั้น คอลอสโซไททันเตะกำแพงจนถล่มเป็นรูใหญ่มาก และสิ่งที่ทุกคนกลัวที่สุดก็เกิดขึ้น เหล่าไททันวิปริตจำนวนมาก ไหลทะลักเข้ามาในกำแพงแล้ว หลายๆคนที่ยังเป็นวัยรุ่น เพิ่งเคยเห็นไททันเป็นครั้งแรก กองทัพกระหน่ำยิงปืนใหญ่ถล่มใส่ไททัน แต่หากไม่โจมตี จุดศูนย์รวมเส้นประสาทตรงต้นคอของมันนั้น ก็ไม่มีทางฆ่ามันได้ พวกมันจะรักษาตัวเองได้เร็วมาก ไททันวิปริตเขมือบเหล่าทหารอย่างบ้าคลั่ง มันกัดกระชากอย่างกระฉีกปีกไก่ทอด จำได้ใช่ไหมครับที่ผมบอกว่ามีกำแพงสามชั้น ตอนนี้กำแพงชั้นแรกที่ส่วนใหญ่มีแต่คนจนนั้น เต็มไปด้วยยักษ์ไททัน ทุกคนหวาดกลัวมองไปทางไหนก็มีแต่เสียงกรีดร้อง กำแพงชั้นแรกกลายเป็นบุฟเฟ่เนื้อมนุษย์ของพวกไททัน เอเรนเห็นมิคาสะแฟนของเขาโดนเขมือบไปต่อหน้า เขาพยายามออกไปช่วย แต่ก็ไม่พบร่างเธอแล้ว เป็นเวลาเดียวกับที่เขาเหลือบไปเห็นฝูงไททันวิปริตกำลังเขมือบกลุ่มคนที่หลบอยู่ในบ้านจนหมดเกลี้ยง สองปีต่อมาหลังจากกำแพงชั้นแรกถูกไททันวิปริตบุกมาเขมือบอย่างบ้าคลั่ง เหล่าผู้คนที่เหลือรอดต้องอพยพมาอยู่ในกำแพงชั้นกลาง กำแพงชั้นแรกเป็นพื้นที่เพาะปลูกและทำปศุสัตว์ เราเสียมันไปแล้ว ทำให้มนุษย์อยู่กันอย่างอดอยากปากแห้ง หากอยู่ต่อไปอย่างนี้มีแต่จะอดตายแน่ แต่เราจะยอมแพ้ไม่ได้ กองทัพมอบหมายให้อิสึรุจากกองกำลังสารวัตรมาบัญชากองกำลังรักษาการเพื่อคิดหาวิธีกำจัดไททัน โดยในตอนนั้นอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติยังไม่มีเลยครับ ทุกคนช่วยกันคิดวิธีกำจัดไททัน ทั้งปืนใหญ่หรือจะขุดหลุมฝัง หรือจะจับมันมัดอย่างกับนางเอกเอวีฟังแล้วต่างเป็นวิธีที่ไร้สาระทั้งนั้น แต่อิสึรุกลับสนใจความคิดของฮันจิครับ เพราะฮันจิดูจะคลั่งไคล้ไททันและรู้เรื่องไททันมากที่สุดแล้ว โดยฮันจิที่ในหัวมีแต่ไททัน เธออยากจะระบายมันออกมา แต่ก็ไม่มีใครคุยด้วย เมื่ออิสุรุมาถามเธอแบบนี้ก็เข้าทางเธอเลยครับ ฮันจิขี้โม้เรื่องไททันตั้งแต่ตอนเที่ยงยันเช้าวันใหม่ ส่วนใหญ่ก็มีแต่น้ำไม่ค่อยมีเนื้อหาอะไรมาก ไม่ต่างจากพวกกองรักษาการเมื่อตะกี้เลยสักนิด แต่ถึงอย่างนั้นอิสุรุก็ยังมั่นใจว่าฮันจิจะต้องมีของดีแน่ๆ เขาจึงแอบสะกดรอยตาม อิสุรุตามฮันจิเข้าไปในห้อง ภายในห้องเต็มไปด้วยเครื่องมือหน้าตาพิลึก และเอกสารเกี่ยวกับไททัน และดูเหมือนอิสุรุจะพบประตูลับ แต่แล้วทันใดนั้นเขาก็โดนฮันจิจับได้ โดยอิสุรุคิดว่าฮันจิรู้เรื่องไททันดีขนาดนี้ น่าจะจับไททันตัวเป็นๆได้ ฮันจิที่ขี้โม้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงเปิดเผยความลับให้อิสึรุรู้ นั่นคือเธอจับไททันตัวเป็นๆได้จริงๆครับ ทุกคนคิดเหมือนผมไหม ผมว่าหน้าตาไททันตัวนี้เหมือนหนูพีคที่เป็นไททันเกวียนเลยครับ แค่ในอนิเมะปากจะยาวกว่านี้นิดหน่อยก็เท่านั้น ทันทีที่ได้รับแสงอาทิตย์ ไททันเกวียนก็คลุ้มคลั่ง ก่อนหน้านี้ฮันจิเคยจับไททันอีกตัวได้ แต่ก็มีคนมาแอบตัดคอมันซะงั้น ฮันจิคิดว่าจะต้องเป็นฝีมือพวกระดับนายพลแน่ๆ หลังจากนั้นไม่นานนัก ฮันจิก็จับหนูพีคได้ เธอจึงเก็บเรื่องนี้เป็นความลับและศึกษาไททันเกวียนอย่างลับๆ หากโดนแสงอาทิตย์ไททันจะคลุ้มคลั่ง บาดแผลที่ได้รับก็จะหายเองได้ ในขณะกำลังทดลองอยู่นั้น กองสารวัตรก็ส่งคนมาบอกว่าพวกไททันบุกถล่มเข้ามาในวอร์โรเซ่ซึ่งเป็นกำแพงชั้นกลางแล้ว และมีคำสั่งให้กำจัดไททันเกวียนทิ้ง โดยฮันจิพยายามขัดขวาง เป็นเวลาเดียวกับที่ไททันเกวียนคลุ้มคลั่ง มันจับฮันจิและกำลังจะเขมือบเธอเข้าไปแล้ว ทันใดนั้นอิสึรุก็คิดแผนได้ เขาผูกเชือกติดกับตัวไว้ แล้วสับคันโยกใช้เชือกเหวี่ยงตัวทะยานขึ้นไปบนหลังไททัน แล้วตวัดดาบฟันคอไททัน และก่อนที่ไททันเกวียนจะตุยเย่ มันเรียกชื่อฮันจิด้วย ก่อนที่มันจะค่อยๆสลายกลายเป็นอากาศธาตุ ต่อมาก็มีทหารมารายงานว่าข่าวไททันบุกถล่มวอโรเซ่เป็นข่าวปลอมซะงั้น เห็นได้ชัดว่าเบื้องบนจงใจปล่อยข่าวปลอม เพื่อกำจัดไททันเกวียนที่ฮันจิจับได้ มันทำให้ฮันจิเสียใจมาก เธอร้องไห้อย่างบ้าคลั่ง เหมือนแมวที่บ้านโดนรถทับ ตั้งแต่วันนั้นฮันจิก็เก็บตัวอยู่แต่ในห้อง ทำการทดลองอย่างบ้าคลั่ง หนึ่งเดือนต่อมาอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติที่ฮันจิคิดค้นก็เสร็จสิ้น อุปกรณ์ที่จะนำพามนุษย์สู่ชัยชนะ ถึงแม้ตอนนี้มันจะเป็นแค่อุปกรณ์ที่เหวี่ยงตัวผู้ใช้ไปกระแทกกำแพงเล่น แต่ก็ถือเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ครับ มันจะเป็นอุปกรณ์ที่กำจัดไททันในอนาคต อีกด้านหนึ่งที่ตอนใต้ของวอร์โรเซ่ เธอคนนี้คือซาชา ซาชาน่าสงสารมาก พ่อแม่เธอตายแล้ว เธอต้องอยู่กับญาติที่ใจร้าย แต่ถึงกระนั้นเธอก็มีเจ้าชิโร่คอยอยู่เป็นเพื่อน ซาชานั้นยิงธนูโหดสุดๆเลยแหละครับ เธอยิงแม่น เธอจึงจับสัตว์ได้เยอะมาก ในตอนที่ซาชากำลังล่าสัตว์กับลุงลุงในหมู่บ้าน เป็นเวลาเดียวกับที่ไททันบุกถล่มวอมาเรีย ซึ่งเป็นกำแพงชั้นแรก ชาวบ้านต่างพากันหนีอพยพ โดยซาชาพลัดหลงกับเจ้าชิโร่ตั้งแต่ตอนนั้น ซาชาจะกลับไปตามชิโร่ แต่พวกลุงลุงก็พยายามห้าม เพราะมีไททันกระจัดกระจายอยู่เยอะมาก หน่วยของฮันจิในตอนนั้นยังไม่มีอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติครับ การจะกำจัดไททันแทบเป็นไปไม่ได้ โดยฮันจิก็บังเอิญเดินไปพบคลังธนูของซาชา เธอจึงเก็บคันธนูมาเพื่อจะใช้ต่อสู้ สี่เดือนต่อจากนั้นในที่สุดกองกำลังสำรวจก็ถูกจัดตั้งขึ้น กองกำลังสำรวจถูกจัดตั้งเพื่อฝึกใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติที่ฮันจิคิดค้น โดยซาชาก็ถูกญาติขายให้มาเป็นทหารในกองสำรวจด้วย ซาชาคิดว่ามาเป็นทหารแล้วจะได้กินอิ่มจนพุงปลิ้น แต่เธอกลับได้กินแต่วิญญาณไก่กับหัวมันไม่กี่ลูก ใครก็ตามที่เผลอวางถาดอาหารไว้ข้างซาชา จะโดนเธอแย่งเขมือบจนหมดเกลี้ยง แถมนับวันอาหารก็ยิ่งน้อยลงด้วย ขืนเป็นแบบนี้มีหวังอดตายแน่ แต่แล้วทันใดนั้นก็มีคนประทานหัวมันให้ซาชาตั้งสองลูก ชายผู้เปล่งประกายดุจดั่งเทพบุตรคนนี้ก็คืออามินนั่นเองครับ ซาชาหมกมุ่นกับเรื่องการกินมาก เธอตามสืบจนรู้ว่ามีคนแอบแฝงตัวมาในกองทัพเพื่อขโมยเสบียงครับ ซาชายิงธนูใส่จนในที่สุดก็จับหัวขโมยได้ แต่ขโมยพวกนี้เป็นแค่เด็กเท่านั้น แถมยังมีกลิ่นตัวที่คุ้นเคยมาก นั่นก็คือกลิ่นของเจ้าชิโร่หมาของซาชา ตั้งแต่ที่ชิโร่พลัดหลงกับซาชา มันก็ไปอยู่กับเด็กกลุ่มนี้ ด้วยเหตุนี้ซาชาจึงปล่อยโจรไปครับ และฝากให้พวกเขาดูแลเจ้าชิโร่แทนเธอด้วย โดยฮันจิที่แอบดูอยู่และเห็นฝีมือการยิงธนูของซาชา ฮันจิจึงรู้ว่าคลังธนูที่เธอพบในป่าตอนนี้ไททันเป็นของซาชานั่นเองครับ วันรุ่งขึ้น เธอจึงนำธนูไปคืนซาชา เหลืออีกสี่เดือนก่อนที่หน่วยสำรวจกลุ่มนี้จะถูกส่งไปสมทบกับหน่วยของผู้กองชิกิชิมะเพื่อปิดช่องโหว่ตรงกำแพงมาเรียทุกคนต่างฝึกกันอย่างหนักมากแถมยังต้องมาคอยรับอารมณ์ของพวกหัวหน้าที่เอาแต่กลั่นแกล้งตอนกินอาหารก็ได้กินแต่หัวมันกับวิญญาณไก่ส่วนพวกหัวหน้ากลับได้กินอาหารสุดหรูและเช่นเคยครับอย่าได้เผลอวางถาดอาหารไว้ข้างซาชาไม่งั้นจะโดนแย่งเขมือบจนหมดเกลี้ยงเป็นหน่วยฝึกที่ระกำต่ำบอนมากผู้บัญชาการก็เป็นพวกชั่วเหล่าทหารก็อดอยากปากแห้งไหนจะมีลินกับฟุคุชิที่เกิดตกหลุมรักระหว่างฝึกด้วยนี่พวกเอ็งเป็นหน่วยสำรวจจริงๆหรือเปล่าเนี่ยลินเกิดหึงฟุคุชิเธอประชดโดยบอกว่าใครก็ตามที่จูบเธอได้เธอจะยอมแต่งงานกับคนนั้นนั่นทำให้เหล่าทหารหื่นกามเกิดคลุ้มคลั่งบุกกระหน่ำไล่จูบลินอย่างหื่นกระหายลินติดตั้งอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติทะยานหนีพวกหื่นขึ้นไปบนหุ่นไททันเหล่าทหารหื่นก็ติดตั้งและตามไปอย่างกระชั้นชิดการที่ฮันจิได้เห็นคนในหน่วยใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติอย่างเต็มที่ทำให้เธอเริ่มเห็นภาพความเป็นไปได้ที่อุปกรณ์นี้จะ work ขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้หากใช้มันจนชำนาญอย่างที่รีวายแอคเคอร์แมนใช้ในอนิเมะก็จะสามารถล้มไททันได้สบายมากและนี่ก็คือเรื่องราวการก่อตั้งกองกำลังสำรวจก่อนที่จะเคลื่อนพลไปปิดช่องโหว่ที่กำแพงมาเรียเป็นส่วนขยายเนื้อเรื่องฉบับ Live Action ของภาคหนึ่งนั่นเองครับแผนคือไปสมทบกับทีมของผู้กองชิกิชิมะเพื่อทำการระเบิดกำแพงด้านบนลงมาปิดช่องโหว่ตรงกำแพงด้านล่างและทำการกำจัดไททันที่ยังหลงเหลือในกำแพงให้หมดเกลี้ยงเพียงเท่านี้กำแพงชั้นแรกก็จะปลอดภัยจากฝูงไททันและกลับมาอยู่อย่างสงบสุขได้ไม่มีเวลามาโอเอทุกวินาทีมีค่าไททันนอนหลับตอนกลางคืนและสายตาไม่ดีเราจะได้เปรียบหากเดินทางในความมืดแต่จะต้องเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะไททันวิปริตพวกนี้หูไวต่อเสียงมนุษย์มากหน่วยสำรวจจึงออกเดินทางท่ามกลางความมืดสองข้างทางเต็มไปด้วยเศษซากที่หลงเหลือจากการทำลายล้างของฝูงไททันทุกคนอยู่ในอาการตึงเครียดเพราะในขณะที่รถกำลังวิ่งอาจจะมีไททันสังเกตเห็นก็ได้เวลาต่อมาจากจุดนี้จำเป็นต้องเดินสำรวจพื้นที่โดยรอบเพราะมีรายงานว่าพบเห็นฝูงไททันบริเวณนี้และก็เป็นไปตามคาดไททันวิปริตโผล่ออกมาจากความมืดมันตรงเข้าเขมือบเหล่าทหารราวกับอดอยากปากแห้งทุกคนหวาดกลัวต่างพากันวิ่งหนีสุดชีวิตรถบรรทุกพาเหล่าทหารระดับสูงหนีไปแล้วเหล่าพลทหารที่เหลือรอดจึงต้องวิ่งหนีไปสมทบกับหน่วยของผู้กองชิกิชิมะเป็นทางเดียวที่จะรอดตายได้อีกนิดเดียวก็จะถึงจุดนัดพบแต่มีไททันตามมาเยอะมากแบบนี้ถูกจับกินแน่ๆและในขณะที่ทุกคนกำลังแย่ผู้กองชิกิชิมะก็โผล่มา การเคลื่อนไหวกลางอากาศราวกับ โอ ดี เอ็ม จี เป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย บวกกับการโจมตีที่เฉียบคมสังหารไททันได้ในดาบเดียว ข่าวลือเรื่องที่เขาฆ่าไททันได้นับไม่ถ้วนเป็นความจริงไม่ผิดแน่ และอีกคนที่เก่งกาจไม่แพ้กันนั้นคือเธอคนนี้ เธอเป็นลูกน้องของชิกิชิมะ เอเลนถึงกับช็อก เพราะเธอคนนี้คือมิคาสะแฟนของเขาที่ถูกไททันเขมือบเมื่อตอนต้นเรื่อง แต่มิคาสะเปลี่ยนไปมาก เธอไม่สนใจเอเลนเลยสักนิดราวกับว่าเอเลนเป็นแค่อากาศธาตุ ตอนถูกไททันจู่โจมผู้กองชิกิชิมะช่วยชีวิตเธอไว้ และฝึกให้เธอต่อสู้กับเหล่าไททัน ตั้งแต่นั้นมิคาสะก็จงรักภักดี และกลายเป็นคนสำคัญของชิกิชิมะ เอเลนเห็นดังนั้นถึงกับช็อก มันคงเร็วไปสำหรับเขา เอเลนเดินออกมากรีดร้อง คงเป็นเพราะภาพบาดตาที่เห็นตะกี้ แต่ฮิยานะก็เข้ามาห้าม ว่าอย่าแหกปากมาก เดี๋ยวพวกไททันได้ยินเอานะ ฮิยานะพยายามปลอบใจเอเลน แต่แล้วทันใดนั้น ไททันวิปริตก็กระชากฮิยานะออกมาจากที่ซ่อน เธอหวาดกลัวและกรีดร้อง ก่อนที่ไททันจะเขมือบเธอลงท้อง ทุกคนกำลังนอนพัก รู้ตัวอีกทีไททันวิปริตก็กระจัดกระจายเต็มพื้นที่พลทหารส่วนใหญ่ไม่เคยต่อสู้กับไททัน เรียนรู้แค่ทฤษฎีไม่เคยฝึกภาคปฏิบัติด้วยซ้ำ คนที่พอจะกำจัดไททันได้ มีแต่ผู้กองชิกิชิมะกับมิคาสะเท่านั้น ส่วนเหล่าพลทหารถูกไททันตบจนร่างเละ ทหารหญิงคนนี้แฟนเธอถูกไททันฉีกจนขาดสองท่อน เธอโกรธจนขาดสติและทำการขโมยรถบรรทุกระเบิดที่เตรียมไว้ระเบิดกำแพงตามแผนที่วางไว้ พุ่งเข้าไปในดงไททัน ทันใดนั้นระเบิดก็ตูม อัดใส่พวกไททันจนร่างเละ แต่อย่างที่บอกครับ หากไม่ทำลายจุดศูนย์รวมเส้นประสาทตรงต้นคอก็กำจัดมันไม่ได้ พวกไททันคืนสภาพ แล้วเขมือบเหล่าทหารอย่างบ้าคลั่ง แต่ถึงอย่างนั้นเอเลนก็ไม่ยอมแพ้ เขาจะไม่ยอมให้ศัตรูหัวใจอย่างชิกิชิมะมาดูถูกได้ เขาจะไม่ยอมขี้แพ้ไปตลอดชีวิต เอเลนพุ่งทะยานเข้าไปกลางดงไททัน ด้วยความกล้าเอเลนกำจัดไททันได้ตัวหนึ่งแล้ว แต่เขาก็โดนไททันงับแล้วสะบัดทิ้งจนขาขาดหมดสภาพ สุดท้ายแล้วเอเลนก็คงมาได้แค่นี้ แม้จะใช้ โอ ดี เอ็ม จี ไม่เทพ แต่เหล่าพลทหารก็ช่วยกันสู้จนสามารถกำจัดพวกไททันได้บ้าง แต่แล้วทันใดนั้นอามินก็โดนไททันจับตัวไว้ และกำลังจะโดนเขมือบลงท้อง ไททันตัวนี้หนังหนามาก ฟันยังไงก็ไม่เข้า แต่เอเลนก็ไม่ยอมแพ้ เขาทะยานขึ้นฟ้าแล้วเหวี่ยงอามินออกมาจากปากไททัน เอเลนถูกไททันเขมือบเข้าไปแล้ว แต่แล้วไททันวิปริตที่เขมือบเอเลนเข้าไปตะกี้ ก็แสดงอาการเหมือนกำลังปวดท้องหนักมาก ราวกับมีบางอย่างกำลังขยายอยู่ในท้อง พลิบตาเดียวมือขนาดใหญ่ยักษ์ก็ทะลวงออกมาจากปากไททัน แล้วฉีกร่างไททันเป็นชิ้นๆ สิ่งที่ทะลวงออกมาจากท้องเจ้าไททันก็คือไททันอีกตัว แต่มันมีรูปลักษณ์ต่างออกไป ร่างกายมันเต็มไปด้วยมัดกล้ามและที่สำคัญคือมันไม่ทำร้ายมนุษย์แต่กลับตรงเข้าจู่โจมเหล่าไททันแถมมีพลังทำลายล้างที่สูงมากเพียงหมัดเดียวไททันวิปริตก็หัวแบะเลยแหละครับไททันวิปริตจะเคลื่อนไหวและต่อสู้เหมือนกับคนป่วยจิตหรือคนบ้าแตกต่างจากไททันตัวนี้การโจมตีแต่ละครั้งมันคือกระบวนท่าต่อสู้ของมนุษย์ชัดๆมันชัดเจนแล้วว่าไททันตัวนี้คือเอเลนไม่ผิดแน่ไททันวิปริตที่เหลือร้องไห้และเดินหนีไปแล้วส่วนเอเลนนั้นเขาค่อยๆกลับคืนสภาพ จะต้องรีบดึงตัวเขาออกมาจากร่างไททันไม่งั้นเขาจะรวมเป็นหนึ่งกับไททันไปตลอดกาลโดยมิคาสะก็ช่วยเอเลนออกมาได้ หลังจากที่เอเลนแปลงร่างเป็น Attack Titan และไล่เตะไททันวิปริตอย่างบ้าคลั่งหลังจากนั้นเขาก็กลับคืนร่างและถูกนายพลคูบันจากกองสารวัตรทหารจับตัวไว้ธรรมชาติของมนุษย์คือหวาดกลัวสิ่งที่ตัวเองไม่รู้การที่เอเลนแปลงร่างเป็นไททันไม่มีใครหน้าไหนรับประกันได้ว่าเอเลนจะไม่เขมือบมนุษย์นั่นคือสิ่งที่นายพลคิดเขาคิดที่จะใช้อำนาจตั้งตนเป็นศาลเตี้ยกำจัดเอเลนทิ้งโดยไม่ปรึกษาเบื้องบนด้วยซ้ำแต่แล้วทันใดนั้นบางอย่างก็พุ่งลงมาจากท้องฟ้าหินถล่มลงมาทับนายพลจนตายคาที่และสิ่งที่โผล่มานั้นคืออาร์เมอร์ไททันมันเหวี่ยงหมัดอัดใส่พวกกองสารวัตรจนร่างเละแถมยังป้องกันจุดอ่อนตรงท้ายทอยได้มันจับตัวเอเลนไว้และกำจัดทุกคนที่ขวางหน้าแบบนี้โดนเหยียบจนตายยกตีแน่ๆแต่มิคาสะก็มาขวางไว้อาร์เมอร์ไททันเห็นดังนั้นมันจึงหยุดสู้และพาตัวเอเลนหนีไปแล้ว เหล่าหน่วยสำรวจที่ยังเหลือรอดตอนนี้จ่าฮันจิยศใหญ่สุดแล้วและเสียงส่วนใหญ่ก็เห็นพ้องต้องกันว่าเราควรหาระเบิดไปถล่มกำแพงด้านบนลงมาปิดช่องโหว่ตรงกำแพงด้านล่างเพื่อป้องกันไททันทุกคนจึงออกเดินทางไปที่กำแพงแล้วอีกด้านหนึ่งเอเลนตื่นขึ้นและพบว่าตัวเขาอยู่ในห้องสีขาวโล่งมีเพียงตู้เพลงที่กำลังเล่นกับผู้กองชิกิชิมะชิกิชิมะบอกว่าเขาต่อสู้กับอาร์เมอร์ไททันและชิงตัวเอเลนกลับคืนมาได้เขาได้เปิดเผยความจริงที่ทำให้เอเลนถึงกับช็อกแท้จริงแล้วไททันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่เกิดจากการทดลองของมนุษย์ยุคนั้นมนุษย์ถูกทำให้กลายเป็นไททันเพื่อใช้เป็นอาวุธชีวภาพแต่การทดลองนี้เกิดผิดพลาดผู้คนกลายเป็นไททันไม่มีความรู้สึกนึกคิดกลายเป็นอสูรกายวิปริตขนาดยักษ์มันคือความจริงที่เบื้องบนปกปิดเป็นความลับและเพื่อกันไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแบบไททันเทคโนโลยีรวมถึงหนังสือที่เป็นองค์ความรู้จากในอดีตจึงถูกทำลายจนหมดเกลี้ยงแต่ชิกิชิมะกลับมองว่าการหลบอยู่ในกำแพงมันไม่ต่างกับงัวควายที่อยู่ในคอกรัฐบาลเปรียบเสมือนเจ้าของคอกที่ขี้ขลาดน่าสมเพชชิกิชิมะจะไม่ยอมถูกกดหัวอยู่ในกำแพงตลอดชีวิตและหากมีเอเลนที่สามารถแปลงร่างเป็นไททันแถมยังคุมสติสัมปชัญญะเอาไว้ได้ การโค่นล้มรัฐบาลและสร้างโลกใหม่นั้นก็ทำได้ไม่ยาก อีกด้านหนึ่งทีมสำรวจกำลังเดินทางฝ่าฝูงไททันไปที่กำแพง ระหว่างทางพวกเขาแวะเก็บกู้ระเบิดลูกนี้ จริงๆแล้วระเบิดมันด้าน แต่อามินมั่นใจว่าหากต่อสายจุดชนวนใหม่ดีๆล่ะก็มันจะต้องระเบิดได้แน่ๆและอีกความจริงที่ทุกคนเพิ่งได้รู้ เหตุผลที่มิคาสะเปลี่ยนไปนั้น เพราะตอนที่เธอโดนไททันเขมือบ เธอได้รับผลกระทบทางสมองด้วย เธอความจำเสื่อมตั้งแต่ตอนนั้น คงเป็นเหตุผลที่เธอชาเย็นใส่เอเลน และตอนนี้ความทรงจำของเธอกลับคืนมาแล้ว ต่อมาขณะที่ทีมสำรวจกำลังเดินทางไปที่กำแพงนั้น ก็ดันมาจ้าเอ๋กับหน่วยของผู้กองชิกิชิมะ และก็ได้พบเอเลนด้วย อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ ชิกิชิมะคิดจะโค่นล้มรัฐบาลและสร้างโลกใหม่ที่ไม่มีกำแพงขวางกัน เขากะจะใช้ระเบิดที่ทีมสำรวจเก็บกู้มานั้น ไประเบิดกำแพงชั้นกลางและกำแพงชั้นในทิ้ง เพื่อให้เหล่าไททันบุกทำลายระบอบเผด็จการของรัฐบาลให้หมดสิ้น เมื่อถึงตอนนั้นเขาก็จะเข้ายึดอำนาจ ปกครองมนุษย์ในแบบที่เขาคิดว่าถูกต้อง อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ นั่นแหละครับคำพูดของชิกิชิมะ ไม่เหมือนกับที่คุยกับเอเลนก่อนหน้านี้ เอเลนไม่ยอมร่วมมือด้วย เพราะแผนของชิกิชิมะไม่ต่างกับการส่งคนบริสุทธิ์ไปเป็นอาหารไททัน การปะทะตัวต่อตัวระหว่างเอเลนกับชิกิชิมะจึงเกิดขึ้น ทีมสำรวจจะบุกซุ่มสี่ซุ่มห้าไม่ได้ เพราะหน่วยรบของชิกิชิมะมีอาวุธยุทโธปกรณ์เพียบ ขืนเข้าไปช่วยมีหวังโดนยิงพลุนแน่ แถมชิกิชิมะยังทำร้ายมิคาสะต่อหน้าเอเลนด้วย เอเลนโกรธจนเลือดขึ้นหน้า แต่สุดท้ายก็โดนชิกิชิมะกระทืบจนลงไปนอนคุยกับรากมะม่วง แต่แล้วในขณะที่เอเลนกำลังแย่ อามินก็ตะโกนบอกว่าหากฝ่ายชิกิชิมะยังไม่หยุดละก็ เขาจะทำการกดระเบิดที่เพิ่งเก็บมาตะกี้ แบบนี้ได้ตายกันหมดแน่ๆ โดยซานากิยอมสละชีวิตเพื่อถ่วงเวลาให้ทุกคนหนี เขายิง โอ ดี เอ็ม จี ใส่ตึกแล้วกระชากมันลงมาทับรถขนระเบิดของชิกิชิมะจนมันระเบิดตูมทำลายหน่วยรบของชิกิชิมะจนไม่เหลือซาก แต่ชิกิชิมะกลับไม่บาดเจ็บเลยสักนิด และเขาทำในสิ่งที่ทุกคนถึงกับช็อก ตัวจริงของอาร์เมอร์ไททันที่บุกไปชิงตัวเอเลนนั้น ก็คือชิกิชิมะนั่นเองครับ ทีมสำรวจไม่มีทางเลือก มีแต่จะต้องสู้สุดกำลังเท่านั้น อาร์เมอร์ไททันแสดงให้เห็นถึงพลังทำลายล้างในระดับที่ต่อยไททันวิปริตจนหัวทะลุ แต่ก็ไม่ทำให้ทีมสำรวจหวาดกลัวเลยสักนิด ทุกคนทะยานขึ้นฟ้าตรงเข้าจู่โจมอาร์เมอร์ไททัน ชิกิชิมะตอนเป็นมนุษย์ก็โหดสุดๆแล้ว ตอนนี้กลายเป็นอาร์เมอร์ไททันยิ่งโหดกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า เขาเหวี่ยงหมัดต่อยเอเลนเหมือนต่อยแมลงเม่า และในที่สุดเอเลนก็กลายร่างเป็นไททัน แม้เอเลนจะเป็นไททันสายจู่โจมแต่ต้องปะทะกับอาร์เมอร์ไททันที่โดดเด่นด้านพลังป้องกันแถมทักษะการต่อสู้ระยะประชิดทำให้ชิกิชิมะเป็นไททันที่แข็งแกร่งโคตรๆการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดเลือดพล่านชิกิชิมะมั่นใจในความแข็งแกร่งของตนเองมากรู้ตัวอีกทีเขาก็โดนเอเลนใช้ใบพัดเฮลิคอปเตอร์เหวี่ยงใส่จนเกือบขาดสองท่อนก่อนจะโดนเอเลนกระโดดเข้าลอยซ้ำจนลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงกำจัดชิกิชิมะได้แล้วต่อไปก็เหลือแต่นำระเบิดลูกนี้ไประเบิดกำแพงด้านบนให้ถล่มลงมาปิดช่องโหว่ตรงกำแพงด้านล่างแต่การปะทะกับอาร์เมอร์ไททันเมื่อกี้นี้ทำให้เอเลนอ่อนกำลังลงไปมากเขาหมดสติไปหลายครั้งแต่มิคาสะก็ดึงสติเอเลนกลับมาจนในที่สุดก็ติดตั้งระเบิดเวลาสำเร็จแล้วแต่แล้วทันใดนั้นนายพลคูบันก็โผล่มาแล้วบอกให้ทีมสำรวจส่งตัวเอเลนมาให้เขาเขาจะตอบแทนให้ทุกคนอยู่อย่างสุขสบายไปตลอดชาติแน่นอนใครจะไปยอมขายเพื่อนนายพลคูบันได้ยินดังนั้นจึงกระหน่ำยิงใส่พวกเอเลนแต่เขาก็โดนธนูของซาชายิงสวนกลับจนตายคาที่และสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนายพลคูบันกรีดร้องแล้วเขาค่อยๆกลายร่างเป็นคอลอสเซลไททันไททันขนาดใหญ่ยักษ์ที่เตะกำแพงจนทะลุเมื่อสองปีก่อนเป็นฝีมือของคูบันนั่นเองครับทุกอย่างเป็นไปตามที่ชิกิชิมะพูดเบื้องบนต้องการปกครองประชาชนด้วยความหวาดกลัวเมื่อประชาชนเริ่มต่อต้านคูบันจึงทำลายกำแพงทิ้งปล่อยให้ไททันบุกมาเขมือบเพื่อให้ประชาชนหันมาพึ่งพาและเชื่อฟังภาครัฐการจะกำจัดคอลอสเซลไททันนั้นแทบเป็นไปไม่ได้พวกเอเลนจะต้องถ่วงเวลาจนกว่าระเบิดจะทำงานเท่านั้นในขณะที่พวกเอเลนกำลังแย่จรวดขีปนาวุธก็พุ่งอัดใส่หน้าคูบันจนระเบิดตูมเป็นฝีมือของจ่าฮันจิที่ตามมาช่วยแต่ระเบิดที่อามินตั้งเวลาไว้กลับไม่ทำงานซะงั้นคูบันเองก็กลับคืนสภาพและกำลังจะเขมือบเอเลนลงท้องแต่แล้วทันใดนั้นผู้กองชิกิชิมะก็แปลงร่างเป็นอาร์เมอร์ไททันเขาเหวี่ยงจรวดนิวเคลียร์อัดใส่ปากคูบันพริบตาเดียวนิวเคลียร์ก็ตูมชิกิชิมะสละชีวิตเพื่อทำลายคอลอสเซลไททันแถมกำแพงยังถล่มลงมาปิดช่องโหว่ตรงกำแพงด้านล่างชิกิชิมะคงคิดไว้แล้วว่าหากกำจัดคูบันได้มนุษย์ก็จะเป็นอิสระจากการปกครองของไททันแม้เขาจะแหลกสลายกลายเป็นอากาศธาตุแต่ก็ยังมีเอเลนที่คอยปกป้องมนุษย์และทีมสำรวจก็จะออกสำรวจโลกภายนอกเพื่อสร้างโลกใหม่ในอนาคต ก็จบกันไปแล้วครับกับ Attack on Titan หลังจากอนิเมะส่วนใหญ่ทำออกมาจะแป๊ก แต่เรื่องนี้ผมว่ามันสนุกโคตรๆเพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย